Newb รีวิวในวันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่บนชั้น สามสิบแปด ของคอนโดที่เป็นหนึ่งในคอลเลกชัน Newb ลงทุนคอนโด นั่นก็คือ
The Line สุขุมวิท หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ
คอนโด high-rise สามสิบแปด ชั้น บนถนนสุขุมวิทที่มองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา มาพร้อมกับห้องเพดานสูงทุกยูนิต หลายคนคงจะรู้จักคอนโดแบรนด์ theline ของแสนสิริมาแล้วเนอะเพราะว่าเขามีคอนโด
ใช่
theline เนี่ยอยู่ถึง แปด ที่ แปด ทำเลศักยภาพทั่วกรุงเทพเลย แต่ว่า theline ตัวที่เพิ่งสร้างเสร็จพร้อมอยู่พร้อมโอนณตอนนี้เนี่ยล่าสุดเลยก็คือ theline สุขุมวิท หนึ่งศูนย์หนึ่งที่อยู่ใกล้กับ
ที่นี่
บี ที เอส ปุณณวิถีนั่นเอง และอย่างที่บอกเนาะรีวิวนี้เป็นหนึ่งในซีรีส์ลงทุนคอนโดของ Condonewb ฉะนั้นมันจะต้องแตกต่างกับรีวิวคอนโดที่เราเคยทำมาทุกๆคลิปอย่างแน่นอน
แล้วแตกต่างยังไงอ่ะ
แตกต่างสิ เพราะว่าเราซื้อคอนโดนี้มาจริงๆเลย ฉะนั้นเราก็จะมาวิเคราะห์กันว่าทำไมเราถึงเลือกโครงการนี้ ทำไมเราถึงเลือกทำเลปุณณวิถี เราซื้อห้อง type นี้เรามีเหตุผลอะไร เราคาดหวังอะไรจากการซื้อห้องทั้งสองห้องนี้ของเรา
ใช่ เพราะว่าเราซื้อ The Line สุขุมวิท หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยมาถึง สอง ห้องกันเลยทีเดียว ของมันต้องดีแหละ ไม่งั้นเราจะฟาดกันมาขนาดนี้หรอ
จริงอะแต่ก่อนที่เราจะไปดูห้องที่เราซื้อมาเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลโครงการก่อนเลยดีกว่า The Line สุขุมวิท หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยเป็นคอนโด high-rise สูง สามสิบแปด ชั้น ทำเลอยู่ติดกับถนนสุขุมวิท อิงแนวรถไฟฟ้าใกล้ บี ที เอส ปุณณวิถีด้วยประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตรเอง ทางโครงการเนี่ยเขามีรถ shuttle bus รับส่งให้เนาะ ซึ่งทำเลปุณณวิถีเนี่ยถือว่าเป็นทำเลสุขุมวิทตอนปลายที่เกือบเกือบจะออกไปสมุทรปราการก็จริงนะทุกคน แต่ความอุดมสมบูรณ์ของปุณณวิถีเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าทำเลใกล้เคียงอย่างบางนา อุดมสุข หรือว่าอ่อนนุชเลย อันดับแรกใกล้ๆกันที่ บี ที เอส ปุณณวิถีเนี่ยมี True Digital Park ข้างในเนี่ยเป็นโครงการ Mixed Use ขนาดใหญ่เลย ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญในย่านนี้ มีทั้งสำนักงานที่พักอาศัยอย่างคอนโด Wisdom หนึ่งศูนย์หนึ่ง ร้านอาหารต่างๆ เป็นแหล่งความอุดมสมบูรณ์ขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้โครงการมากๆเลย นอกจากนี้แล้วเนี่ยตัวทำเลปุณณวิถีเนี่ยก็เป็นทำเลที่เราคาดหวังการเติบโตในอนาคตได้เนาะ ส่วนไอ้คำว่าคาดหวังของเราเนี่ยเราคาดหวังไว้ว่าอย่างไร และเรามั่นใจได้ยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูกันตอนที่เราไปดูห้องจริงเนาะ
จ้ะต่อไปเรามาดูภายในโครงการกันบ้างค่ะ The Line สุขุมวิท หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ย เป็นโครงการที่ดีไซน์ตัวอาคารได้โดดเด่นและน่าสนใจมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าค่อนข้างแตกต่างจากที่เคยเห็นมาใน The Line ตัวก่อนๆ โดยคอนเซปต์การออกแบบอาคารที่นี่ก็คือ Copper Box ทำให้ภาพรวมของอาคารดูโปร่ง สมมาตรและดูเท่ในขณะเดียวกันด้วย เนื้อที่โครงการมีขนาดประมาณ สี่ ไร่ นอกจากตัวอาคารสูง สามสิบแปด ชั้นจำนวน หนึ่ง อาคารแล้ว ก็จะมีพื้นที่รอบอาคารที่สามารถจอดรถได้ หรือจะวนไปจอดบนชั้น สอง ถึง สี่ ก็ได้เช่นกันจำนวนที่จอดรถรวมกันแล้วมีประมาณ สามร้อยยี่สิบ คัน หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่รวมจอดซ้อนคันค่ะ นอกจากนี้จะมีบริการ อี วี Charger และ Smart Move ที่สามารถเช่ารถผ่านทางแอปพลิเคชันได้ด้วย ตรงนี้เหมาะกับลูกบ้านที่ปกติมักจะใช้ระบบขนส่งสาธารณะในการเดินทาง
ส่วนลูกบ้านที่เดินทางโดย บี ที เอส หรือว่ารถประจำทางเนี่ยเมื่อเดินเข้ามาในโครงการผ่านทางเดินที่มีหลังคากันแดดเข้ามาในตัวอาคารแล้วเนี่ยก็จะเจอกับล็อบบี้ซึ่งเป็นล็อบบี้เพดานสูงแบบ double volume ทางโครงการเลือกใช้วัสดุลายหินอ่อนต่อกันทั้งผนังเชื่อมต่อกับฝ้าเพดานดูหรูหรา มีพื้นที่ให้นั่งหลากหลายทั้งโซฟาเป็น armchair หรือโต๊ะประชุมเล็กๆด้วย ติดกันเป็นบริเวณของ co-working space สองชั้น พื้นที่เพื่อการทำงาน มีการใช้สีโทนร้อนและโทนเย็นในการตกแต่งจัดสรรพื้นที่อย่างลงตัว แบ่งเป็นห้องเพื่อตอบรับทั้งการทำงานคนเดียวและเป็นกลุ่ม พร้อมด้วยบริการฟรีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสะดวกทุกการใช้งานด้วยอุปกรณ์สำนักงานด้วย projector screen หรือไวท์บอร์ด นอกจากนี้ก็ยังมีตู้ขายของอัตโนมัติบลูมาตั้งอยู่ด้วย ต่อไปเป็นพื้นที่ส่วนกลางหลักที่จะอยู่บนชั้น ห้า เหนืออาคารจอดรถเนาะ ในชั้นเดียวกันเนี่ยก็จะมีห้องยูนิตแบบ loft เพดานสูง ห้าจุดห้า เมตรด้วย มันก็เลยทำให้พื้นที่ส่วนกลางเนี่ยได้อานิสงส์เพดานสูงไปด้วยโดยปริยายเลย
รายละเอียดของพื้นที่ส่วนกลางประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำขนาดโอลิมปิกยาว สี่สิบหก เมตร พร้อมสระเด็กจากุชชี่ รอบๆมีฟิตเนส ห้องน้ำ และห้องอาบน้ำที่มีห้อง steam อยู่ข้างใน ห้องซักล้างที่มาพร้อมกับแอปพลิเคชันที่สามารถเช็คได้ว่าเครื่องว่างไหม เราลงมาใช้งานได้หรือยัง แถมยังจ่ายเงินผ่านทางแอปนั้นได้ด้วยอีกนะ นอกจากนี้ติดกันยังมี co-kitchen ที่มีอุปกรณ์ครัวจริงจัง สามารถจัดดินเนอร์กับเพื่อนๆได้ เพราะด้านในมีโต๊ะรับประทานอาหารด้วย ซึ่งจะอยู่ติดกันกับบริเวณที่เป็นพื้นที่สีเขียวกับแปลงผัก backyard ของโครงการ และสุดท้ายในพื้นที่ส่วนกลางนี้มีห้อง game room เอาไว้มาสันทนาการกันกับเพื่อนๆได้อีกด้วย
และพื้นที่ส่วนกลางส่วนสุดท้ายก็คือบริเวณที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้นะทุกคนก็คือบริเวณชั้น สามสิบแปด นั่นเอง พื้นที่ส่วนกลางเขาก็จะ active หน่อยๆ เป็นแบบ jogging track เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายซะส่วนใหญ่ อย่างเช่นอ่ามีผาจำลอง มีพื้นที่ให้นั่งเล่นที่แบบไม่ได้นั่งเล่นเฉยๆอ่ะมันก็ active ได้เป็นเก้าอี้หมุนๆอะไรอย่างนี้ และที่สำคัญพิเศษสุดเลยคือเขามี multi court สำหรับ multi court เนี่ยทุกคนคือเจ้าคอร์ตเนี้ยมันจะมีไฟ แอล อี ดี ซ่อนไว้อยู่ในพื้นเนาะซึ่งเราสามารถปรับลายเส้นของคอร์ตเพื่อรองรับกับกีฬาได้หลากหลายประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นแบดมินตันเทนนิสบาสเกตบอลหรือว่าฟุตซอลอันนี้ถูกใจสาย healthy แน่นอน
ใช่แล้วออกกำลังกายบนชั้น สามสิบแปด take view เมืองด้านหนึ่ง แล้วก็ take view โค้งแม่น้ำอีกด้านหนึ่งสวยงามสุดๆไปเลยค่ะ
ใช่ เพราะว่าบนชั้นเนี่ยทุกคนด้วยความที่โครงการมันสูงถึงเกือบ สี่สิบ ชั้นเนาะด้านหลังเนี่ยเรามองไปเห็นถึงสนามบินสุวรรณภูมิเลย ตรงนั้นก็คือเห็นราชมังคลากีฬาสถานด้วยนะ
อืม
ตรงราม ส่วนฝั่งนี้เนี่ยสวยมากเป็นโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาที่โอบรับกับบางกระเจ้าอืมมองทะลุไปถึงฝั่งสาทรฝั่งพระรามสามได้หมดเลยใช่สวยงามมาก
เขียวๆนู่นใช่ไหม เอาละค่ะ มาถึงส่วนที่ทุกคนคงรอคอยกัน นั่นก็คือห้องจริงที่ไม่ใช่แค่ห้องตัวอย่าง เพราะอะไรคะเบน
เพราะว่าเราได้ทำการซื้อยูนิตแบบ one bedroom เนาะทั้งสองยูนิตติดกันเลย เพื่อเอามาลงทุนนั่นเอง อันนี้ทุกคนจะสังเกตได้ว่าในห้องเนี่ยมันจะมีเป็นอ่าตัวสกอตเทปสติ๊กเกอร์แปะไว้เพราะว่าเราเนี่ยเพิ่งตรวจ
Defect
defect แล้วก็ก่อนรับห้องกันไปเนาะตรงนี้เนี่ยแสนสิริเขาก็ทำการแก้ไข
ใช่ค่ะ
defect ให้ทุกจุดเลย แต่ไม่เราลองขอไป
ใช่จ้ะ
ต่อไปเรามาดูกันดีกว่าว่า ถ้าเราซื้อห้องเปล่าของ The Line เนี่ยเราได้อะไรบ้าง
อืม ห้องที่เราซื้อไว้เป็นห้องแบบ one bedroom ขนาด ยี่สิบ เจ็ดจุดห้า หนึ่ง ห้อง แล้วก็ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม อีก หนึ่ง ห้อง เพดานสูง สามจุดสี่ เมตร สิ่งที่แถมมากับห้องเลยก็คือ แอร์ สอง ตัวจากไดกิน และส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่แถมต่างๆ ทางโครงการยังไม่ได้มาติดตั้งให้เนาะ ในส่วนของ built-in ตอนนี้เราได้ตู้เก็บของเคาน์เตอร์ครัว เกือบเต็มความสูงของผนังเลยทีเดียว เคาน์เตอร์ครัว top เป็นกระเบื้องลายหินอ่อน มาพร้อมกับตู้เก็บของด้านบน เตา เครื่องดูดควันของเมก รวมทั้งซิงค์และก๊อก ส่วนห้องนอนกระจกหน้าต่างห้องใหญ่ เต็มความกว้างของผนัง เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า
ส่วนของห้องนอนเนี่ยขนาดกว้างพอที่จะวางเตียงประมาณห้าฟุตได้เนาะกระจกที่ติ๊กบอกที่ใหญ่เต็มผนังเนี่ยเป็นกระจกเข้ามุมด้วยอันนี้ถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนหรือว่าตอนเย็นๆเนี่ยมองวิวสวยมาก
อืม ในส่วนของห้องน้ำวัสดุมาตรฐานโครงการแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งเหมือนกันเกือบทุกยูนิต แต่ความพิเศษของเขาก็คือพื้นเป็นแกรนิโตผิวด้านกันลื่น กระจกเงาสามารถใช้เป็นตู้เก็บของและยังมีไฟในตัว ชุดอ่างล้างหน้ามีลิ้นชักขนาดใหญ่เก็บของได้เยอะ ส่วนสุขภัณฑ์ในส่วนแห้งเป็นของโคเลอร์ ส่วนพื้นที่เปียกหรือห้องอาบน้ำจะมีกระจกนิรภัยกั้นให้ และเจาะช่องวางอุปกรณ์อาบน้ำต่างๆ มาพร้อมกับฝักบัว ทั้งแบบ rain shower และ hand shower เป็นสุขภัณฑ์ของคอตโต้ค่ะ
ส่วนสุดท้ายทุกคนตัวระเบียงเนี่ยเป็นประตูบานเลื่อนแบบสามตอนอย่างนี้เนาะเปิดได้ทางด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายเลยระเบียงเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่มีงานระบบสำหรับติดตั้งเครื่องซักผ้ามาให้และด้วยความที่ห้องเนี่ยเป็นห้องแบบเพดานสูงเนาะคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยก็เลยอยู่ข้างบนไม่เกะกะเราสามารถที่จะออกมายืน take view ได้โดยที่แบบไม่โดนคอมแอร์เป่าแน่นอนชุดครัวที่เขาให้มาเนี่ยทุกคนมันค่อนข้างสวยเลยนะเป็นแบบ top เป็นลายหินอ่อนอย่างที่ติ๊บบอกเนาะเป็นกระเบื้องแล้วก็ฟังก์ชันด้านในเนี่ยตู้ทุกบานเนี่ยเป็นแบบ
อืม
soft close หมดเลยแล้วก็มีตรงนี้พิเศษเป็น ถังขยะมาให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็บริเวณตู้ด้านบนเนี่ยจะเห็นว่าค่อนข้างสูงนิดนึงถ้าเกิดใครที่ซื้อมาอยู่เนี่ยอาจจะต้องซื้อแบบบันได
อืม
ที่เป็นบันไดสองข้างบันไดพับเนาะเพื่อได้ใช้งานด้านบนนิดหน่อยอันนี้ก็เป็น soft close เหมือนกันเก็บของได้เยอะมากตู้ตรงข้ามนี่ก็เหมือนกันตู้ตรงข้ามนี่เป็นตู้เหมือนกับใส่ตู้เย็นได้เก็บรองเท้าได้ตู้เป็นแบบ
ใช่
soft close รองเท้าเนี่ยเท่าที่ดูด้วยสายตาเนี่ยเก็บได้สักประมาณยี่สิบคู่เลย
เยอะอยู่นะ
มีช่องเอาไว้วางร่มวางอะไรได้ส่วนตัวเบเกอร์ห้องก็ดูเลยจ้ะอยู่บนสุดอย่างที่บอกว่าเราต้องซื้อ
ช่องนั้นใช่ไหม
ใช่ต้องซื้อบันไดเพิ่มนิดนึงแต่ดีนะเพราะว่าเขาใช้ความสูงของบันไดให้เป็นประโยชน์มากมันเก็บของได้เยอะ
ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไมเราถึงเลือก The Line สุขุมวิท หนึ่งศูนย์หนึ่ง แถมซื้อไปตั้งสองห้องแน่
เท้าความตั้งแต่ตอนที่เรามาดูดูคอนโดแถวๆนี้เลยเราเห็นแล้วแหละว่าตรงเนี้ยมันมี
อืม
The Line หนึ่งศูนย์หนึ่ง อยู่เราก็เข้ามาถามไถ่ซึ่งบอกตามตรงว่าตอนที่เราเข้ามาดูอะห้องมันเหลือไม่เยอะแล้วแต่ห้องที่ยังมีอยู่เนี่ยมันเป็นห้องที่อยู่บนชั้นสามสิบแถมหันกลับไปทางวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาอีกอันดับแรกเลยพอเราเห็นว่าเป็นห้องชั้นสามสิบปุ๊บเรามั่นใจได้เลยว่าชั้นเนี้ยไม่มีใครบังแน่นอน
อืม ใช่
เพราะบริเวณโดยรอบเนี่ยไม่มีอาคารที่สูงเกินยี่สิบชั้นเลยและถ้าเกิดมีคนถามว่าเอ้าซื้อห้องทิศเนี้ยมันหันไปทางทิศตะวันตกนะไม่กลัวร้อนหรอก็กลัวแต่ว่าเมื่อลองหารเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยห้องทิศนี้กับห้องทิศด้านนู้นที่เป็นวิวเมืองเนี่ยเราเลือกห้องฝั่งนี้เพราะว่าความร้อนจากแดดเราแก้ไขได้เราติดฟิล์มห้อ่งได้เราทำอะไรได้หมดแต่วิวอ่ะเป็นสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้คุณคิดดูเราได้วิวฝั่งนี้ซึ่งเป็นวิวแบบแหล่งโอโซนอันดับหนึ่งของประเทศ
อืม ใช ใช่ บางกระเจ้า
แถมเปิดโล่งอีกเรายอมแลกนะกับความร้อนกับอะไรแล้วว่าแบบวิวเนี่ยคือคุ้มค่าและอีกเหตุผลหนึ่งคือ The Line หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยเป็นห้องแบบเพดานสูงซึ่งบริเวณโดยรอบเนี่ยถึงต่อให้มีห้องแบบเพดานสูงเหมือนกันนะเราจะได้เปรียบตรงที่ว่าเราอยู่ติดใกล้กับ บี ที เอส มากกว่า
อืม
ว่าถัดไปเนี่ยมันยังไม่มีโครงการที่เป็นห้องเพดานสูงแบบนี้อยู่ตรงนี้เลยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าในอนาคตมีโครงการที่ขึ้นมาใหม่และเป็นห้องแบบเพดานสูงเหมือนกันน่ะเราก็มั่นใจว่าตรงนี้เราวิวดีกว่าต่อไปเรื่องทำเลถ้าเกิดถามว่าทำไมเราถึงเลือกทำเลปุณณวิถีแทนที่จะเข้าไปที่อ่อนนุชอธิบายอย่างนี้ดีกว่าอ่อนนุชเนี่ยเป็นสถานีสุดท้ายที่ไม่ใช่ส่วนต่อขยายถูกไหมเราไม่ต้องเสียค่า
ใช่
บี ที เอส เพิ่มอีกสิบห้าบาทเพื่อที่จะกลับบ้านฉะนั้นคอนโดหลายๆเจ้าคือเยอะมากอ่ะก็เลยไปกองกันอยู่ที่อ่อนนุชทีนี้พอมันแน่นไปหมดปุ๊บไม่มีพื้นที่พอที่จะให้โครงการใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยโครงการที่อยู่มาก่อนแล้วก็เลยถูกบีบให้ราคายิ่งสูงขึ้น
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
ถ้าเกิดเราจะลงทุนคอนโดตอนนี้เนี่ยเราไม่มีทางได้คอนโดอ่อนนุชที่แบบราคากำลังดีหรือว่าอยู่ติดกับ
อืม
บี ที เอส แน่นอนเพราะว่ามันเต็มไปหมดแล้วเราก็เลยเลือกที่จะขยับออกไปหน่อยดีกว่ายอมเสียค่า
ใช่
บี ที เอส เพิ่มอีกสิบห้าบาทแต่เราได้คอนโดโครงการใหม่ส่วนกลางที่
อืม
fresh กว่ารวมถึงพื้นที่โดยรอบเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ต่างๆก็ใหม่กว่าด้วย
เพดานสูงด้วยนะ
ใช่ ทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของการลงทุนกันบ้าง
อืม
เราลงทุนกับคอนโด The Line หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ย เราไม่ได้หวังแค่ตัว yield ในค่าเช่าอย่างเดียวนะ
อืม
เราหวังในเรื่องของ Capital Gain ด้วยในอนาคตด้วยเนาะ
ใช่จ้า
อย่างที่บอกตอนแรกว่าทำเลอ่อนนุชเนี่ยมันถูกบีบให้ราคาสูงขึ้นมาก ยิ่งคอนโดอยู่มาก่อน
อืม
ก็ยิ่งราคายิ่งพุ่งขึ้นอีก เพราะว่าโดยธรรมชาติของราคาที่ดินน่ะมันขึ้นทุกปีอยู่แล้วเนาะยิ่งโดนบีบก็ยิ่งขึ้นเป็นสองเท่าสามเท่าอีกทีนี้ในทำเลปุณณวิถีตรงนี้อะ
ใช่ ใช่
The Line สุขุมวิทหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่ะถือเป็นคอนโดหลังแรกๆที่มาลงตรงนี้เลย นั่นแปลว่าในอนาคตเมื่อทำเลตรงนี้มันเจริญเติบโตขึ้นมา เราซึ่งเป็นโครงการแรกๆอ่ะเธอคิดดูว่าราคาจะพุ่งขึ้นไปแค่ไหนเนี่ยเราสามารถหวัง Capital Gain กับตรงนี้ได้
เราซื้ออนาคตนั่นเอง
ใช่ เหมือนเป็นการซื้ออนาคตเนอะเพราะว่าเรามองไว้แล้วว่าเนี่ยทำเลปุณณวิถีตรงเนี้ยมันสามารถที่จะอยู่ไปได้อีกนานเลยมันมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแน่นอน
ใช่
แต่ถ้าเกิดถามว่าทำไมเราถึงมั่นใจขนาดนี้ว่ามันจะเติบโต ทำเลปุณณวิถีเนี่ยทุกคนมันถือว่าเป็นสุขุมวิทตอนปลายเนอะเกือบเกือบจะสมุทรปราการแล้วแหละ
อืม
แต่มันดียังไง มันดีตรงที่ว่าอ่อนนุชมันแน่นมากแล้ว ความเจริญเนี่ยมันจะต้องขยายมาทางนี้อย่างแน่นอน คือไปทางสมุทรปราการเนอะ
ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งทางฝั่งสมุทรปราการเนี่ยตรงบริเวณบางนาเนี่ยมันเป็นจุดที่ในอนาคตเนี่ยจะเจริญมากเนื่องจากมี Bangkok Mall กำลังก่อสร้างอยู่ใช่
เมกะโปรเจกต์
Bangkok Mall เนี่ยถือเป็นเมกะโปรเจกต์ที่ใหญ่ระดับโลกนะทุกคน
ใช่
เมื่อมันสร้างเสร็จปุ๊บอะคิดซิว่าเอฟเฟกต์ของมันอะจะขยายไปกี่สถานี บี ที เอส ซึ่งตรงปุณณวิถีเนี่ยก็จะต้องโดนผลกระทบที่ดีเหล่านั้นด้วยแน่นอน เอาล่ะทุกคนน่าจะครบแล้วเนอะกับรีวิวโครงการ The Line สุขุมวิท หนึ่งศูนย์ หนึ่ง ที่เราเอามาฝากกันในวันนี้เนาะหลังจากตัว The Line สุขุมวิท หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ยเรายังมีอีก สอง โครงการที่เราก็ซื้อไว้แล้วเหมือนกัน ก็คือโครงการ Life One Wireless ที่ถนนวิทยุ และก็ Kawa House ตรงอ่อนนุชเนาะก็เดี๋ยวจะเอามาทำเป็นคลิปรีวิว แล้วก็วิเคราะห์ทำเลวิเคราะห์เรื่องห้องกันให้ดูในลำดับถัดไป
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดซีรีส์อันยิ่งใหญ่ของเราก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง CondoNewb ไว้นะคะ แล้วก็ติดตามเราจากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Condonewb ดอท คอม ได้เลยค่ะ
หรือว่าใครที่เข้าไปใน Facebook ก็ติดตามได้เหมือนกัน เพราะว่าทั้งซีรีส์นี้เนี่ยจะอยู่ใน แฮชแท็ก นิ้วลงทุนคอนโดกดปุ๊บก็จะเจอทุกบทความและก็ทุกคลิปที่เราทำลงเลย
ใช่จ้า
ก็ติดตามกันได้รับรองว่าบอกทุกเม็ด บอกทุกเคล็ดลับ แนะนำอย่างเพื่อนอย่างเป็นกันเองแน่นอนจ้ะและวันนี้ Newb รีวิวในซีรีส์ Newb ลงทุนคอนโดก็ต้องขอลาไปก่อนกับ The Line สุขุมวิท หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนาะโครงการต่อไป Life One Wireless รับรองว่าน่าตื่นเต้นกว่านี้แน่นอน
ติดตามชมกันนะคะ